ครับสำหรับเครื่อง The dishwasher นะครับเครื่องล้างจานที่เราจะคือการดูแล เบื้องต้นนะครับ ก็คือการตรวจสอบว่า เครื่องยัง คงสภาพ สะอาดพร้อมใช้งานไหม สิ่งที่เราต้องดูแลนะครับ หนึ่ง ถอดชุดนี้ออกมานะหลังหลังจากเลิกใช้งานนะครับถอดชุดนี้หมุนออกมาหมุนออกมานะครับ ชุดนี้ออกมา และดึงจุกนี้นะครับมันล้นออก เอามาทำความสะอาดนะครับ ที่สองก็คือตัวนี้ ดึงขึ้นมานะครับเอามาทำความสะอาด นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยของทุกวันนะครับหลังจากเลิกใช้งานนะครับตัวนี้ แล้วก็ ในโซนของฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ตัวเป็นผ้าไมโครในการเช็คทำความสะอาดนะครับเป็นฮีเตอร์นะใช้สกอตไบรท์ไม่ได้ ต้องใช้เป็นผ้าไมโครในการเช็ดนะครับ เพื่อความสะอาดของทุกวันนะครับ ต้องไม่มีเศษอาหารตกค้างอยู่ภายในนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยของในแต่ละวันปุ๊บประกอบตัวนี้คืนก่อน นะครับกดลงไป สอง ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดตัวนี้ลงไป ที่สามนะครับ ก็คือ ในส่วนที่เราต้องทำความสะอาดของทุกวันนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ เราประกอบเข้าที่เดิม ของแต่ละวันนะครับก็ปิด เปิดฝาเครื่องไว้นะครับเพื่อให้ เพื่อให้ตัวตัวของเครื่องแห้งนะครับ วันอีกรุ่งนึงรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็ค่อยมานำมาเปิดใช้งานอีกที ดูแลรักษาเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ